ครับทดสอบก่อนส่งให้ท่านแสงดาวนะครับ ออกอากาศโดย mobile 2ตัวเหมือนเดิมนะฮะในห้องทำงานผมนะครับ ตัวแรกนะครับ Spender นะครับ กินกระแส ประมาณ 7-8 แอมป์นะครับ แล้วก็ ความถี่เครื่องดำญาติราชการนะครับความถี่ของเป็นว5นะฮะ9 แอมป์นะฮะ ออกอย่างละ 60-70 วัตต์แต่ละตัวนะครับเดี๋ยวผมออกอากาศ2ตัวพร้อมกันนะครับ ก็จะกินกระแสประมาณเกือบ20 แอมป์นะครับ15 แอมป์กว่าๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะทำงานมือเดียว ครับ เทสให้ดูครับว่าไฟไม่ตกครับ นี่นะครับกดคีย์2ตัวพร้อมกันนะครับ16 แอมป์นะครับแต่ถ้าวัดด้วยแคมก็จะประมาณ17 แอมป์18 แอมป์นะครับเดี๋ยวกดคีย์อีกทีแล้วดูไฟที่ switching นะครับไม่ตกนะครับ ไฟไม่ตกนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะส่งให้ครับ